พี่ทอพารวยครับ งวดที่แล้วครับ 2552 บนครับ แล้วก็ 22 ล่างครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ 3 ธันวาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ วิ่งบนครับ 2 ตัวมาตัวนะครับผมเนาะพร้อมสูตรนะครับ อย่าลืมครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับผม บ้านผมอากาศกลับมาหนาวอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้วันที่ 3 ครับ วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2568 ครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมเนาะใกล้ปีใหม่แล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วครับ นี่ครับ งวดที่แล้วพี่ทอพารวยให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 5 ครับ ให้ 25 เลขออก 52 ครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างครับ บนเด่นที่ 5 ครับ ให้ 25 เลขออก 52 ก็ถือว่าเขาครับเนาะแล้วก็ล่างครับให้ 2 ครับ จับคู่ให้ 22 นะครับ แม่นมากครับผมเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ วันนี้วันที่ 3 แล้วครับผม 3 ธันวาแล้วครับผมเนาะอีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้วครับผม ใกล้ปีใหม่แล้วครับผม อายุก็แก่ขึ้นแล้วครับผมเนาะมาดูซิเมื่อวานนี้นะ ผมลงคลิปไปนะของ FC เลยนะครับ 4 คู่เงินล้านมี FC ทางช่อง ถามมาว่าพหัส 4 คู่เงินล้านน่ะของ FC เลย นี่ครับผมเนาะ22น่ะพหัสบวกเลขถูกไหม ถูกครับผมเนาะถูกครับถูกครับ เพราะว่านี่ครับ พร้อมสูตรนะครับ แต่ว่าผมจะไม่อธิบายสูตรให้ดูนะครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี้เขามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับผม สูตรนี้ 4 คู่เงินล้านของ FC เลยครับผมเนาะเข้ามาแล้ว 8 งวดติดต่อกันนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ ตัวไหนเอ่ย นี่ครับ 57 56 55 54 ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ กลับด้วยนะครับ กลับด้วยเด้อครับผมเนาะ เลขป้านีนี่ครับ งวดที่แล้วก็เข้า52นะครับ งวดนี้ครับ235690นะครับ235690ครับเลขป้านีครับ อันนี้เลขออกบน252ล่างออก22ครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ พี่ทอพารวยครับงวดที่แล้วนะครับ บนเด่นที่5ครับ5225นะครับผม นี่ครับชุดบนนะครับ ชุดล่างครับ เด่นที่2ครับ22ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ของพี่ทอพารวยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมเนาะพี่ทอพารวยครับผมเนาะพี่ทอพารวยครับ ส่งสูตรเด็ด วิ่งบน2ตัวมาตัว ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยว ผมพา FC ทางช่องไปดูก่อนสิ นี่ครับ พี่ให้สูตรเอาไว้ทำดูหรือ เอาลงช่องก็ได้ เอาหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบน นี่ครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อครับผมเนาะพี่ทอพารวยครับที่ให้ สูตรเลขมานะครับผมเนาะสูตรนี้ครับผม ทำง่ายนิดเดียวนะครับทำง่ายนิดเดียวครับนี่ครับ เอาหลักแสนบวก หลักแสนครับผมเนาะหลักแสนคูณ2บวกหลักหน่วยบนนะครับ จะเป็นวิ่งบน2ตัวมาตัวครับผมเนาะ ของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมทำเบิงแค่1 2 3 4 5 6 7ครับผมเนาะ ผมทำดูแค่7งวดหลังสุดนะครับแต่ว่าที่ว่างวดเลยทีนี้ไปนะ ก็เข้านะครับผมเนาะสูตรนี้เข้ามา ยาวมาครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องลองทำย้อนหลังดูนะครับนี่ครับอย่างเช่นมาอธิบายก่อน หลักแสน9ครับ9คูณ9ครับเนาะ9คูณ9 2ครั้งครับ มาบวกหลักหน่วยบนครับ9 2 18ครับ18บวก5ครับผมเนาะ23ครับได้3ครับ3นี่ครับบวก2คงที่นะครับ3บวก2ก็ได้5ครับผมเนาะ เดี๋ยวเขียนก่อน บวก2นะครับบวก2ต้องบวก2คงที่ทุกงวดนะครับผมเนาะ นี่ครับ ได้ 3 กับ 5 ครับ เลขออกครับ 356 ครับ 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวกหลักหน่วยเป็น 6 6 กับ 8 เลขออก 6 4 6 นี่ครับ อันนี้ได้ 6 กับ 8 เลขออก 978 ครับ 4 กับ 6 เลขออก 696 6 กับ 8 เลขออก 898 ครับ 4 กับ 6 ครับ เลขออกครับ 145 ครับ 3 กับ 5 ครับ เลขออกครับ 352 นะครับ นี่ครับ สูตรนี้ผมลองทำมาแล้วครับผมเนาะ เดินยาวมากครับผม นี่ครับ แต่ว่าเป็น 2 ตัวมาตัวนะครับ บนอย่างเดียวของพี่ธ.พารวยนะครับ <coughs> นี่ครับผมเนาะ มาครับ เดี๋ยวผมมาเขียนสูตรให้ดูนะครับผมเนาะ มาเขียนให้ดูครับ มาเขียนให้ดู เลขออกงวดที่แล้ว 461252 ครับ 461252 ครับ นี่ครับ เอา 4 หลักแสนครับผมเนาะ คูณ 2 เท่ากับ 8 8 มาบวก 2 ครับ ก็ได้ 10 ได้ 0 นะครับ 0 บวก 2 คงที่ก็ได้ 2 ครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับผมเนาะ ได้ 0 กับ 2 นะครับ วิ่งบนครับ 2 ตัวมาตัวนะครับผมเนาะ นี่ครับ ทำสูตรให้ FC ทางช่องดูด้วยนะครับ ส่วนเลขจับคู่รอดูก่อนนะครับผมเนาะ ว่าจะได้วันไหนครับ รอก่อนเด้อครับผม <coughs> นี่ครับ วิ่งบน 2 ตัวมาตัวครับ ของพี่ธ.พารวยนะครับ ให้ 0 กับ 2 มานะครับ งวดนี้นะครับ แต่ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ พี่ธ.พารวยครับ ที่ให้สูตรแนวทางมานะครับ ส่วนชุดจับคู่นะครับ รอก่อนเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ แม่แคปหน้าจอทั้งสูตรทั้งเลขวิ่งนะครับ โอเคนะครับผมเนาะ ส่วนชุดจับคู่รอก่อนนะครับ รอก่อน กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ